ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องขอเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันนะจ๊ะนะจ๊ะตามไปดูกันเลยจ้า อืม เฮ้ย อยากจะเกิดเป็นคนรวย ไม่ก็เกิดเป็นเจ้าหญิงสักครั้งในชีวิต ชาตินี้ เบื่อมากเลย จนก็จน หนี้ท่วมหัวอีกต่างหาก เฮ้ย ไม่น่ามาเจอสองคนนี้จริงๆ พวกเธอมานั่งทำอะไรกันอยู่ซะเนี่ย ฝนตก ไม่มีร่มเหรอหืม เปล่าหรอกจ้ะ ร่มมันไม่ต้องการ เพราะฉันมีรถอยู่แล้ว พอดีว่าจะเปลี่ยนรถน่ะ คันนี้มันเล็กไปหน่อย เธอไปไหนเหรอ ไปธุระนะจ๊ะ ขอตัวก่อนนะ
เพื่อนเธอเหรอ แต่งตัวสกปรกจัง
ไม่ใช่เพื่อน คนรู้จัก เฮ้ย ระดับฉัน จะมีเพื่อนจนๆอย่างนี้ได้ยังไงเล่า วันหลังอะ เอารถให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ฉันนั่งแล้วมันอึดอัดเข้าใจไหม เฮ้ย นั่งแล้วอึดอัดเหรอ ฉันก็ว่ามันสวยดีนี่นา เฮ้ย เบื่อจัง นอกจากจน หนี้เยอะ แฟนตัวดีของฉัน ยังไม่มีอนาคตอีกด้วย แถมเจ้าชู้อันดับหนึ่ง ฉัน จะมาเพื่อขอเลิก คบกันมาสิบปี ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง เฮ้ย เอาเถอะน่า ทุกคนต่างก็ต้องเสียใจกันทั้งนั้น ฮึม อืม บอกยังไงดีนะ นี่ เราเลิกกันเถอะ เฮ้ย เหมือนจะยาก มันจะดูน่าเกลียดไปไหม แต่ก็ช่างเถอะ เฮ้ย ทำผิดหลายครั้งแล้ว ฉันทนไม่ไหว ไหนจะกู้นอกระบบ มาให้ฉันอีก ฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว
เธอมาก็ดีเลย ขอยืมเงินสักห้าร้อยสิ ฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ขอยืมตังค์หน่อย
อะไรกัน เจอหน้าก็จะขอตังค์เลยเหรอ ฉันไม่มีหรอก และอีกอย่างหนึ่ง ฉันจะมาบอกว่า จากวันนี้ไป เราเลิกกัน นี่ ฉันยังพูดไม่จบเลย มาร้องไห้รอ เฮ้ย ไม่ต้องตามมานะ ฉันไปแล้ว
อะไรกันเนี่ย อยู่ๆก็มาเลิก ถ้าจะเลิก เอาตังค์มาก่อนสี่ห้าร้อย ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นี่ เอาตังค์มาก่อน
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเนี่ย เลิกซะได้ก็ดี ชีวิตฉัน มันล้มเหลว มันพังซะไม่เป็นท่า เฮ้ย อยากจะมีรถ อยากจะมีบ้านจัง สักครั้งในชีวิต ฉันขอเป็นคนรวย หรือไม่ก็เจ้าหญิงสวยๆสักครั้งเถอะนะ สาธุ โอ๊ย เฮ้ย ตกใจแทบแย่ คิดว่าจะตายซะแล้ว คนกำลังคิดอะไรเพลินๆ รถ นั่น นั่นเธอเป็นใครน่ะ มาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง ฮะ เธอเป็นใคร
เจ้าหญิงคะ เจ้าหญิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เจ้าหญิงเหรอ ฉันนี่เหรอเจ้าหญิง บ้าน่า ฉันก็แค่เด็กจนๆธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น นี่ เธอเรียกใครว่าเจ้าหญิง แล้ว แล้วที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ โอ้โห วิวระดับล้านเลยนั่นน่ะ นี่ เธอ เธอลักพาตัวฉันมาเหรอ ฮะ
ตกบันไดแค่ร้อยยี่สิบขั้น หัวสมองเจ้าหญิงเป็นอะไรนะเนี่ย เฮ้ย สงสัยต้องไปเช็คซะหน่อยแล้ว
อะไร ที่นี่ บ้านฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สุดยอด โดนรถชนครั้งเดียว ตื่นมาก็กลายเป็นเจ้าหญิงเลยเหรอ ดูสิ หนังสือโบราณหายากทั้งนั้นเลย อะไรน่ะ โห สุดยอด ฉันเป็นคนรวยแล้วใช่ไหม หลังจากนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้นะสิ อย่างแรกที่ฉันอยากจะทำ นั่นก็คือ กินให้อิ่ม สักมื้อหนึ่ง
กินเลยค่ะเจ้าหญิง แต่ว่าเจ้าหญิงจะกินหมดหรอคะเนี่ย เยอะแยะขนาดนี้
ไม่รู้หรอก ขอกินไว้ก่อน เพราะชีวิตนี้ทั้งชีวิตของฉัน ยังไม่เคยกินอะไรอิ่มท้องเลย โฮ้ย มันอร่อยมากจริงๆเลยนะ เกิดมาเพิ่งจะได้กินกุ้งตัวใหญ่เท่าแขน ปกติก็เคยกินแต่กุ้งเต้น <laughs> มื้อหน้าฉันขออะไรที่มันใหญ่ๆเยอะๆนะ สุดยอดไปเลย โอ้โห การเป็นคนรวย การเป็นเจ้าหญิง มันดีอย่างนี้เอง และนี่เจ้าหญิงจากประเทศอะไรเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ ฉันอยากจะไปช้อปปิ้ง เพราะฉะนั้น ไปกับฉันหน่อยนะ ฉันฝันว่าอยากจะไปทุกที่เลย เฮ้ย ไม่ต้องเป็นคนจน มันก็คงจะดี ตอนนี้ฉันรวยแล้ว ไม่ต้องทำงาน ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า ไปะ เราจะไปคาเฟ่กัน ว่าแต่ นั่นอะไรนะ รถเหรอ โอ้โห มีให้เลือกตั้งหลายคันเลยเหรอ สุดยอดไปเลย ไม่ต้องเดินแล้ว ไป
เจ้าหญิงคะ เจ้าหญิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ดูแปลกๆนะคะ
แปลกตรงไหนล่ะ ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้มานานแล้ว เจ้าหญิงที่เมืองนี้ เจ้าหญิงทิวลิป ฉันคือเจ้าหญิงทิวลิปเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย เจ้าหญิงทิวลิป ผู้สวย ผู้มีความน่ารัก หืม สุดยอด ต่อไปนี้ ฉันจะทำตัวให้ดีที่สุด ได้ข่าวว่าเจ้าหญิง เป็นคนที่นิสัยดุร้าย เฮ้ย ฉันจะทำตัวให้ดีน่ารัก ถ้าฉันกลายเป็นเจ้าหญิงจริงๆ หรือนี่มันจะเป็นแค่ความฝัน คนเราจะไปอยู่ในร่างคนอื่นได้ยังไงกัน ฉันคงตายไปแล้วนะสิ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยเจ้าหญิง ซื้อมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นเลย
พอดีว่าฉันอยากได้น่ะ ดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมะ จะใช้วันละสักสิบใบ ฉันจะไปซื้อเพชร ซื้อทอง ซื้อทุกอย่างที่ฉันอยากจะได้ ไปก่อนนะ ฝากเอากลับบ้านด้วยล่ะ อืม เจ้าหญิง เขาต้องใช้ราชาศัพท์หรือเปล่า ช่างเถอะ ฉันถือว่าฉันเป็นคนธรรมดา นั่นไง รถ รถที่ฉันใฝ่ฝันว่าฉันอยากจะได้ ฉันจะเหมาหมดทุกคัน เป็นคนรวย มันดีอย่างนี้สินะ จะใช้เงินยังไงก็ได้ ฉันเหมารถทุกคันที่อยู่ในโชว์รูมนี้เลยนะคะ จ่ายสดงดเชื่อ ไม่ต้องทวงนะคะ <laughs> สุดยอดไปเลย ฉันขอฝันดี แบบนี้อีกวันหนึ่งได้ไหม เฮ้ย ชีวิตน้อยๆของฉัน มีความสุขจัง นั่น เฮ้ย ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยนะ แต่ก็ช่างเถอะ เลิกกันแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นคนรวยแล้ว <laughs> ดีใจจัง